สวัสดีครับ
ครับผม
นี่ฮะ
ครับ
ไอ้หนุ่มคาวบอย เจอฝนซะแล้ว
เจอแล้ว
เอาแล้ววัวอยู่ยังไงได้ออกไหมหรือว่าอยู่ในคอก
ไม่อยู่ในคอกตลอดเลย
นี่ฮะสวัสดี
ครับสวัสดีครับ
คุณลุงครับ นี่ฮะ
อยู่เต็มคอกเลย
YouTube ชื่อดัง ช่องอะไรลุงครับช่องอะไรนะ
ฮะ
ช่องอะไรนะ
ช่อง เอฟ เออ เอฟ ที เอ็น เอฟ ที เอ็น ฟาร์ม
เอฟ ที เอ็น Farm
ครับ
เนี่ย
ช่องอันนั้นแหละไม่งั้นแค่รู้สึกลุงเทียนน่ะ
อืม
ฟาร์มวัวลุงเทียนคนที่กดก็เจอแล้ว
ฟาร์มรอลุงลุงอะไรนะลุงเทียน
ลุงเทียน
เนี่ยเจ้าของฟาร์มวัวลุงเทียนครับอ่า
อ่า นั่นแหละพอกดเจอเลย
เน็ตไอดอลครับเน็ตไอดอลเนี่ย
ผมก็ไม่รู้คนติดตาม
เน็ตไอดอลคนติดตามเยอะครับเป็น
เยอะเลย
เน็ตไอดอลของคนเลี้ยงวัวเนาะ
ครับคนเลี้ยงวัว
คนเลี้ยงวัวครับเนี่ย สุดยอดมากครับผม
เนี่ยคนกดก็เจอ
ฮะ
คนกดไอ้ยูทูบลุงเทียนเจอเลย
อ่าลุงเทียนเนาะลุงเทียนคนเลี้ยงวัวครับผมเนี่ยวันนี้
ฟาร์มวัวลุงเทียน
อ่าช่วงเช้าก็จะมาซื้อของให้เมียครับผม อ่าอยู่ในช่องนี้เก่งเหลือเกินครับเป็นคาวบอยขี่ม้าเลี้ยงวัว อ่าแต่ชีวิตจริงนี่ต้องมาซื้อของให้เมียครับ ซื้อของให้ภรรยาอยู่ที่เมืองเทศบาลเมืองสุรินทร์ช่วงเช้าครับ วันนี้กับเทศบาลเมืองสุรินทร์ครับ ดูสิครับผมน้องฝนตกทั้งคืนครับผม ไม่ต้องทำมาหากินหรอกครับผมแบบนี้ ตายสถานเดียว ฝนตกกระหน่ำครับทั้งคืนเลยครับผม กระนั้นพ่อค้าแม่ค้าพวกเราก็ยังไม่หยุดครับยังไม่ยอมแพ้ครับ ถึงฝนจะตกฟ้าจะร้อง ชีวิตก็ต้องดำเนินต่อไปครับ แล้วก็วันนี้ถือว่ายังโชคดีครับเป็นวันอาทิตย์ครับ อ่านักเรียนนักศึกษาได้หยุดครับผม แต่พวกเราก็ต้องสู้กันต่อไปครับดูสิครับบรรยากาศครับยิ่งยิ่งถ่ายยิ่งแรง น่าจะทั้งคืนเมื่อคืนที่ทั้งคืนแล้วครับวันนี้น่าจะทั้งวันนี่ครับผม กระหน่ำมาแบบไม่หยุดไม่หย่อน ถึงจะเป็นพายุที่ไม่หนักครับแต่ว่าตกแบบนี้ครับตกแบบ นะฮะแรงต่อเนื่องครับตกตลอดเนาะ นะฮะ อยู่ที่ร้านพวกเราครับเทศบาลเมืองสุรินทร์เช่นเคยเนาะ เราก็มาอัปเดตช่วงเช้าให้ เอฟ ซี เพื่อนๆได้ชมกันครับว่าณเวลานี้ตีสี่เกือบตีห้าครับ พายุฝนก็ยังกระหน่ำ อ่าตกลงมาอย่างต่อเนื่องครับที่เทศบาลเมืองสุรินทร์ครับ วันนี้เรามาเจอลุงลุงเทียนอ่ะ
ครับผม
ลุงเทียนเน็ตไอดอล อ่าเรื่องของวัว ผู้ชายขี่ม้าเลี้ยงวัว
นั่นแหละ
อ่าน่าจะไม่ค่อยมีเนาะ
นั่นแหละ
นี่ฮะเจอตัวจริง
หน้าแรง
เสียงจริง
หน้าแรงขี่คอยทุ่งได้เลย
ฮะ เราวัวไอ้ ไอ้นั่นเหลือกี่ตัว
ตอนนี้
มากี่ตัว
มาสาม วัวประมาณเจ็ดสิบตัว
วัวประมาณเจ็ดสิบตัว
อ่า
อ่า
ตัวเล็กตัวใหญ่
เจอคาร์บอยครับตัวจริงครับผม
คนคนผมไปดูคอกวัวตลอดนะ
บอก
อ่า ไปเยอะ
ไปดูคอกวัว
อ่าไปเรียนรู้ว่าเลี้ยงยังไงทำไมเลี้ยงได้เยอะแท้
เออนั่นแหละผมว่าจะเลี้ยงวัวเลยดิ
อ่า ครับ
แต่ว่าขี้เกียจไง มันไม่มันไม่ขยันมันลุงไงครับ
แล้ว เจ้ ก็ ยังไม่เหนื่อยนะ
มันก็ไม่เหนื่อยคนขยันครับคนขี้เกียจมันมีครับผม <laughs> ใช่แล้วนี่ฮะ
มันเราต้องใช้ตังค์อ่ะถ้าเรา แต่เราดูและทำอย่างอื่นอ่ะมันลำบากกว่านี้อีก
อ่า
อันนี้มันไม่เสี่ยง
ใช่ไม่เสี่ยงใช่ไหม
อยู่ในคอกแล้ว
แง่คิดดี
ครับตื่นเช้าเราใส่ฟางใส่น้ำแล้วเราไปไหนก็ได้
ๆอ๋อ
ครึ่งวันค่อยมา
ถึงวันค่อยมา
ครับ
อ่า
ถ้าหน้าแล้งอ่ะค่อยปล่อยทิ้ง
ใช่นะแต่หน้าฝนนี่สบายเลย
ถ้าฝนอยู่แต่ในคอก
อยู่แต่ในคอกครับให้จะกินแต่ฟาง
อ่า กินได้ฟาง
เอาคุณลุงถามนิดนึง
ได้เลย
การเลี้ยงวัวนี่เขาให้กินหญ้าไหม ถ้าเป็นดีไหม
ก็ดีแต่เราไปตัดหญ้าน่ะ
ไม่ทำไมเราไม่ปลูกเองล่ะ
มันเราไม่มีที่อ่ะ
อ๋อ ถ้าถ้าเรามีที่สักสองสามไร่ในปลูกพอกินไหม
ไม่ ได้ปลูกได้เลยแต่แต่อย่างนั้นเราต้องไปปล่อยแปลงหญ้านะ ทำล็อกๆให้มันน่ะ
ไม่ถ้าเราปลูกไอ้ตัดปลูกไว้ไอ้คือปลูกไว้ตัดมาให้มันกินอ่ะ
มันมันใช้แรงงานเยอะนะ
ใช่ไหม
ไอเอาไอ้ค่าแรงนั่นไปอ่ะค่าใช้จ่ายมันเยอะ
อ๋อค่าใช้จ่ายมันเยอะ
อ้าว แล้วของผมนี่กินแต่ฟาง
กินแต่ฟางอย่างเดียวเลย
เย็นเย็นก็ให้กากปาล์มประมาณตัวละยี่สิบบาท
อ๋อ
เฉลี่ยแล้วตัวละยี่สิบ
คือมีวัตมีอาหารเสริมให้ด้วย
อ่ะปกติเขาเลี้ยงวัวฟาร์มอ่ะเขาก็ต้องเสริมทุกอย่างนั้นแหละครับ
อืม ตกเสริมเนาะถ้างั้นไม่โตเนาะ
ไม่โต
ไม่ทันกิน
ไม่แล้วก็ขาดสารของไม่ลองกอง
กาสารผอมเหมือนชาวบ้านเราที่เลี้ยงทิ้งเลี้ยงขว้างเนาะ
อ่าอ่า
เนี่ยต้องมีวิธีการเลี้ยงสบายเลยเนาะ
อันนี้ สบายเลย ครับ
เออแล้วทุกวันนี้ขี่ม้าไหมนี่
วัวก็อ้วน ก็เป็นบางวันแดดดีๆก็เขี่ยมันเดิน
ถ้าแดดไม่ดีอะดิขี่ไม่ได้ป่ะ
ได้อยู่แต่มันเปียกฝนนะ
<laughs> ม้าตื่นไหมลุง
ไม่ไม่เชื่อง
ม้าเชื่อง
มาเชื่องเนี่ยใครใครเป็น เด็กพิการพิการอ่ะ
เออ
ไม่ค่อยแข็งแกร่ง ไปขี่ม้าลุงได้เลยไอ้ที่ไอชาบำบัดอ่ะ
เออ บอก
ไม่ต้องเสียตังค์
อ๋อ
มาเชื่อง
มันก็วิ่งกระดกกระดกกระดกไปเรื่อยนะ
ก็ไม่ต้องกระดกเราให้มันเดินขยับและเด็กเด็กไอ้ที่เด็กพิการน่ะนะ
อ๋อ ครับ
พอไปขี่แล้วมันแข็งแรง
กลัวแต่ม้ามันจะเอาไปล้มด
ไม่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 
ี
ก็ ให้ขี่แล้วเจ้าของหรือพ่อถ้าพ่อหรือพี่น้องอะไรก็จูงสิ
อ๋อ
แล้วก็ให้ขี่ก็ก็เห็นไหม
อืม
ที่กรุงเทพสนามเป้าอ่ะ
อ๋อเขาทำแบบนี้ใช่ไหม
เขาเขาให้เด็กไปขี่วันเสาร์อาทิตย์ทหารจับไปขี่
นี่ฮะคาร์บอย ขี่ม้าเลี้ยงวัว
อ่า
เจอตัวเป็นๆวันนี้
<laughs>
อ่าอยู่ในช่อง YouTube ของอะไรนะ
S S T N
เอส ที เอ็น Farm
อ้าว
เอสที
ไอไอไอคนนั้นมันชื่อไอฟาร์ม
เอ็น Farm เอ่อปาล์ม
ไอฮะและไอ เอส ที เนี่ยมันคือช่องของเขาอ่ะ
อ๋อ เอส ที เอ็น Farm ครับอ่าลุงเทียนผู้ชายขี่ม้า
ครับ อ่า
เลี้ยงวัว
ลุงก็ขี่เองตลอด
อ่าลุงเทียนนี่
อ่ะเขาชอบดูเขาให้หลายหลายวันเขาให้ขี่ขี่ส่งไงก็ดูอย่างเงี้ยดูคลิปเนี่ย
อ๋อ แล้วมีใครไปถ่ายทุกวันไหม
ทุกอาทิตย์
ทุกอาทิตย์เลย
เนี่ยเนี่ยอย่าง ไอเด็กคนนี้อย่างสมมติร้านเสียอย่างนี้นะ
เออ
ให้มันมาถ่ายมันก็มาน่ะ
เออบางที
มันไม่มันไม่ค่อยได้เอาตังค์เท่าไหร่หรอก
เออ
หนึ่งคือ เขาก็เอาตังค์ไปให้ผมเรื่อยเลย
อืม
อืม
เขาได้เงินจากอ่าทำยูช่อง YouTube ไงก็เอาไปให้ลุงเนาะ
ฮะก็คือคนติดตามดูไง
คนติดตามดูเยอะเนาะ
และสอง เขามียังไง มีโปรแกรมแบบคนคนดูให้ไปถามผมอย่างเงี้ย
อืม
เขาก็ถ่ายส่งไปให้
อืม
อืม เขาก็ดูตลอดเลย
เนี่ย เป็นอ่าเน็ตไอดอลครับผมเรียกว่าเน็ตไอดอลเลย
ฮะ
นู่นเสร็จแล้วบอกเพิ่งมาหรือเปล่าเสร็จแล้ว
เสร็จแล้วมั้ง
เสร็จแล้วไปอ่ะกัดโชคดีคุณลุงครับอ่าวันนี้ฝนตกก็ลำบากหน่อยครับ
<laughs> อ่าครับไปก่อนครับสวัสดีครับ ครับอ่า
กลับบ้านแล้วอ่าลูกสาวเรียกแล้วมองหน้าแล้วครับ ฮะ ไปแล้วไปแล้ว วันนี้ก็บรรยากาศที่ไม่เอื้ออำนวยกับพวกเราครับพ่อค้าแม่ขาย อ่าเกษตรกรทั้งหลายอ่า คนเลี้ยงวัวก็ลำบากอ่าคนทำนาก็ลำบาก คนปลูกมันก็ลำบากครับลำบากทุกอาชีพครับคนค้าขายยิ่งลำบากครับนี่ฮะเจอเรื่องของฝนฟ้าอากาศแบบนี้ครับ แต่พวกเราก็ยังยืนหยัดและสู้ต่อไปครับพี่น้องเนาะ ชีวิตไม่สิ้นก็ต้องดิ้นกันไปเอ้า
ใครใครเบอร์สาม
มีแต่เบอร์สอง
สองอ่ะนั่นไม่เอา อาจารย์
โอเคใครเข้าวันนี้ครับประวัติเข้ามาน้อย บรรยากาศเทศบาลเมืองสุรินทร์ครับช่วงนี้ก็ ลูกค้าหรือว่าคนที่มาจับจ่ายใช้สอย มาจับจ่ายซื้อของไปขายก็ ไม่ค่อยมีครับผมเพราะว่า อาจจะมองว่าฝนมันตกแล้วไม่มีใครอยากออกมาแต่บางท่านบางร้านก็ต้องมาครับ ฝนตกฟ้าร้องต้องมาครับผมนี่ฮะ นี่ฮะสู้จริงๆครับผม แต่งชุดยังกับไปทำนาครับไม่ได้แต่งชุดมาซื้อกับข้าวครับแต่ว่า ดูสภาพครับเหมือนกับไปทำนาเลยฮะห่อหุ้มด้วยพลาสติกครับกันแดดกันฝนก็กันฝนครับพี่น้องช่วงนี้ สู้กันไปครับให้กำลังใจทุกๆท่านครับไม่ว่าเขาว่าเราครับเนาะ หากินเลี้ยงชีวิตเลี้ยงชีพกันต่อไปครับ กับ วิถีชีวิตของคนเราครับฝนตกฟ้าร้องแดดออก นะ ก็ต้องสู้ครับ เมื่อกี้ก็ได้คุยกับ ลุงเทียนครับผู้ชายเลี้ยงวัวเนาะ หรือว่าเจ้าของฟาร์มเลี้ยงวัว ที่ ใช้วิถีคาวบอยครับนะ ขี่ม้าจุดเด่นของเขาคือขี่ม้า ไล่ตอนวัวครับนะ ขี่ม้าไล่ตอนวัว วัวไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่แล้วผมวัวจะชนเอาครับ <laughs> โอ้ครับ คุยกันครับพี่น้อง เห็นบรรยากาศจริงๆครับของเทศบาลเมืองสุรินทร์ณเวลานี้ครับ ตีห้าครับผม อะไรนะ
ขายของทำอะไร
ทำคลิปไปครับไม่รู้จะทำอะไรครับก็ขายไม่ได้ครับพี่น้อง ขายของไม่ได้เลยอ่ะฝากกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจทุกคนครับเนาะทุกๆท่านครับผ่านอ่าช่วงนี้ไปด้วยกันครับสวัสดีครับ